คลิปนี้หมอจะพูดตรงๆ เพราะต่อให้คุณทายากินยาทำเลเซอร์รักษาผมร่วงมาครบทุกอย่าง แต่ถ้าพื้นฐานร่างกายหรือพื้นฐานการกินของคุณยังไม่ครบ ผลมันผมกลับมาหนาได้แน่นอน เพราะนี่คือ basic วิทยาศาสตร์ขั้นต้นสุดๆเลยนะครับ ที่แทบไม่มีหมอคนไหนบอกคุณเลยว่าคุณควรกิน ทุกๆเส้นผมเราสร้างมาจากโปรตีนครับ โดยเฉพาะเจ้ากรดอะมิโนตัวนี้ครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนสำคัญมากๆในการสร้างเส้นผมชื่อว่า L-ไลซีน เป็นกรดอะมิโนจำเป็นครับที่ต้องมาจากอาหารร่างกายของเราสร้างเองไม่ได้ งานวิจัยจากทาง Clinical and Experiment Dermatology ปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าคนที่ขาดกรดอะมิโนที่ชื่อว่าไลซีนและธาตุเหล็กพร้อมกัน มีโอกาสผมร่วงมากขึ้น และคนกลุ่มนี้เมื่อได้รับอาหารเสริมที่ชื่อว่าเจ้า L-ไลซีน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวันควบคู่ไปกับธาตุเหล็กทำให้ผมกลับมางอกได้มากขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือน และปัญหาส่วนใหญ่ของคนยุคนี้เลยครับที่ทำให้คุณไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักขึ้น ผมร่วงนะครับส่วนใหญ่มีปัญหามาจากต้นเหตุสำคัญอย่างหนึ่งเลยคือคุณกินโปรตีนน้อยเกินไปครับในแต่ละวัน โดยเฉพาะคนที่กินมังสวิรัตินะครับหรือคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เลยเนี่ยร่างกายคุณได้โปรตีนแทบจะไม่เพียงพอเลยครับการเอาไปสร้างผมและการสร้างกล้ามเนื้อเมื่อได้โปรตีนเพียงพอร่างกายคุณก็ไม่มีวัตถุดิบที่เพียงพอครับการสร้างเส้นผมใหม่ให้กับคุณเพราะฉะนั้นได้ฟังคลิปนี้แล้วจำคำหมอไว้ดีๆเลยโปรตีนคือเส้นผมขาดโปรตีนก็เท่ากับผมขาดผมหลุดร่วงครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนพลาดและก็ไม่มีหมอบอกคุณเช่นกันนั่นก็คือลำไส้ก็สำคัญก็ส่งผลต่อเส้นผมคุณโดยตรงเพราะถ้าลำไส้ไม่ดูดซึมหรือใครที่มีภาวะลำไส้อักเสบหรือภาวะลำไส้รั่วที่เขาเรียกว่า leaky gut ต่อให้คุณกินโปรตีนดีแค่ไหนต่อให้คุณกินอาหารถึงแค่ไหนร่างกายคุณก็เอาอาหารเหล่านั้นไปใช้ไม่ได้เหมือนกันโดยที่มีงานวิจัยยืนยันนะครับว่าการเสริมโปรไบโอติกคู่กับอาหารหมักช่วยลดการอักเสบของลำไส้ได้และเพิ่มการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นต่อรากผมให้ผมกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มกินยาก่อนที่คุณจะเริ่มฉีดผมหรือก่อนที่คุณจะเริ่มทำเลเซอร์หรือหัตถการใดๆอยากให้คุณเช็คพื้นฐานสามอย่างนี้ครับว่าคุณทำมันครบหรือยังในการดูแลผมหนึ่งครับคุณกินโปรตีนครบแล้วหรือยังคุณต้องกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อย หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณหนักห้าสิบกิโลกรัมวันหนึ่งคุณต้องกินโปรตีนให้ได้หกสิบกรัมครับแล้วโปรตีนหกสิบกรัมคิดยังไงคิดง่ายคือเนื้อสัตว์หนึ่งชิ้นน่ะขนาดหนึ่งฝ่ามือเนี่ยเทียบเท่ากับโปรตีนยี่สิบกรัมเพราะฉะนั้นวันหนึ่งคุณกินเนื้อสัตว์ครบสามฝ่ามือหรือเปล่าครับถ้าไม่ถึงก็แสดงว่าคุณได้โปรตีนไม่เพียงพอสองครับคือเสริม L-ไลซีนครับหรือกรดอะมิโนจำเป็นตัวนี้ที่ร่างกายสร้างไม่ได้คู่กับธาตุเหล็กว่าคุณกินเพียงพอหรือเปล่าหากกินไม่เพียงพอเช่นคุณแทบไม่กินเนื้อสัตว์คุณแทบไม่กินไข่แดงหรือคุณกินเนื้อสัตว์ได้ไม่เพียงพอเนี่ยตีไว้เลยครับคุณอาจจะขาดเจ้า L-ไลซีนครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่สะดวกที่จะกินเนื้อสัตว์หรือว่าคุณเป็นคนมังสวิรัติเนี่ยคุณอาจจะกินอะมิโนตัวนี้เสริมเข้าไปได้เลยครับเพราะมีฟอร์มเป็นรูปอาหารเสริมขายอยู่ที่กินวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน มิลลิกรัมนะครับส่วนสามเช็คลำไส้คุณให้ดีครับว่าคุณปรับสมดุลลำไส้คุณดีแล้วอย่างง่ายๆครับพยายามกินผักนะครับกับโปรไบโอติกครับวันละหนึ่งแคปซูลนะครับช่วงก่อนนอนและนี่ครับคือ basic ง่ายที่สุดเลยสามอย่างที่คุณสามารถกลับไปดูแลร่างกายของคุณให้ผมคุณกลับมาดกดำได้ก่อนที่คุณจะไปใช้ยาต่างๆนะครับถ้ารักษาผมร่วงแล้วทุกวิธีผมยังไม่ดีขึ้นหรือไม่มั่นใจว่าที่รักษาอยู่ถูกต้องหรือเปล่าทักมาหาทางแบรนด์ DRO ได้เลยครับ
นูต้าพรามซ่อม reset เซลล์พิโนติก้าปกป้องฟื้นฟู ผลลัพธ์คือสุขภาพโดยรวมดีขึ้น หน้าใสขึ้น และชะลอวัยแบบยั่งยืน อย่ารอให้ร่างกายพังก่อนแล้วค่อยรักษา เริ่มดูแลเซลล์ของคุณตั้งแต่วันนี้ด้วยนูต้าพรามและพิโนติก้า สนใจสูตรนี้ทักมาปรึกษาทีมงาน DRO ได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าใต้โพสต์นี้ได้เลย